ตลาดใต้ในความทรงจำของดิฉันนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กๆนะคะ ประมาณอายุ10กว่าขวบ จะร้องตาม หม่าม้ามาตลาดนะคะหม่าม้าก็จะไม่ให้มาเพราะว่าเราซนเนาะพออายุได้สัก จำได้ว่าอยู่ประถมที่4ประถม4หม่าม้าก็ให้ตามมาตลาดด้วย สิ่งที่สำคัญเลยที่อยากมาตลาดเพราะว่าต้องคิดว่าจะต้องได้ทานอะไรอร่อยๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าหม่าม้าก็จะตามใจแล้วก็ ช่วยหม่าม้าถือของ ที่ตลาดใต้ที่ประทับใจก็คือขนมทุกอย่างจะอร่อยหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมอะไรก็ตาม ซึ่ง ไม่สามารถแยกแยะได้เลยว่าเป็นอะไร แต่สมัยตอนเด็กๆเนี่ยเราก็รู้ว่าทางบ้านเราฐานะไม่ค่อยดีเนาะ แต่ตลาดนี้ถือว่าเป็นตลาดที่ของดีแล้วก็ถูก ซึ่งหม่าม้าก็จะบอกอยู่แล้วว่าที่เนี่ยจะดีแล้วก็ถูก ก็อยู่ในความทรงจำประทับใจมาตลอด และจะรู้สึกผิดหวังทุกครั้งที่ไม่ได้มาที่ตลาดนะคะ จนเราโตขึ้นเราก็ได้ความคิดว่าตลาดเนี่ยมันเป็นแหล่งซื้อขายสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักนะคะ ผักสดเนี่ยจะสดมากเลย ปลา ก็จะสดมาก ซึ่งในพิษณุโลกมีหลายตลาด แต่จะไม่เท่าตลาดใต้ของเราแห่งนี้นะคะ ตลอดจนโตขึ้นนะคะ จนอายุมากก็ยังเป็นคนที่พาเพื่อนฝูงจากจังหวัดอื่นมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก สิ่งที่สำคัญจะขาดไม่ได้คือตอนเช้าต้องพาเพื่อนฝูงมาที่ตลาดใต้นะคะ ก็เรียกได้ว่าตลาดใต้เนี่ยอยู่ในความทรงจำตั้งแต่เด็กจนมาม่าอายุ 60 นะคะ จะ 61 แล้ว ก็ยังคงใช้วิถีชีวิตกับตลาดใต้มาตลอดค่ะ ซึ่งเป็นความทรงจำที่ประทับใจที่สุดเลยค่ะ